นี่นะคะคุณ เราจะให้ดูว่าปลากระพงที่ คุณเบนซ์บอกนะคะ เวลามันสดใหม่มากๆเขาบอกปลาของเขาสดมาก เวลาสดเนี่ยทอดออกมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตักแล้วร่อนขึ้นมาแบบใจยังเป็นก้อนๆอยู่ นี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมโหยแนทเอาก่อนเลยอีแนท
เจ๊
พริกแกงเขาตำเองอ่ะตะกี้เห็นครกเขาแล้วใช่ไหม คือถามว่าพริกแกงมันมันดีกว่าพริกแกง พริกแกงปั่นยังไงเพราะว่ามันได้น้ำมันมันออกมาเวลาเราตำ อืม
เจ๊
โอ้โห เหมือนกินห่อหมก โอ้โห อันนี้ใหญ่มากเทียบกับฝ่ามือสิว้า โอ้โห กินแล้วนะ อืม
ดูดิไม่กล้ากินอ่ะเจ๊
ทอดสุกพอดีเลยอ่ะมันสดแบบแล้ว แล้วเนื้อปูมันจะเป็นเส้นๆเนี่ยดูดิ เห็นไหมล่ะเนื้อปูมันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย มีความเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ริ้วๆอย่างเงี้ย โอ๊ยตาย แล้วพริกนี้เขานะ เดี๋ยวกินในนี้ตามนะพริกขี้หนูพริกอะไรแบบ เป็นอย่างเงี้ยของเขาอะเนี่ย เนี่ย อืม
อืม
อืมเป็นไง มี มีรสชาติของน้ำปลาอยู่ในนี้ แล้วหวานนิดๆอร่อยมาก ให้ดูอันนี้ว่า ดีงามขนาดไหนนี่วุ้นเส้นเขา อันนี้คือกุ้งแชบ๊วย อบวุ้นเส้น เป็นรสแบบรสกะเพรา
อืม
อืม อืม กะเพราชัด
อืม
ๆวุ้นเส้นผัดกะเพราอ่ะ มันคือวุ้นเส้นผัดกะเพรา
เหมือนเรากินกะเพราแต่ไม่ใช่ข้าวอ่ะแล้ววุ้นเส้นคือดีเนาะมันลงตัว
โอ้ดีนุ่มเหนียวแล้วก็ไม่อืดกุ้งเขาอะกุ้งเขากุ้งเขาเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
เจ๊
กุ้งกุ้ง แหนโอ้โห นี่กุ้งอือหือ
เจ๊แต่เมื่อกี้หนูต้องหักนะเพราะตู้มันใหญ่
อืม อืมอืม
เออ
อร่อยมากเลย
อร่อย
นี่ คุณแนทคุณแนทต้องกินตัวนี้
โอ้ยเจ๊ขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยสองตัวเนี่ยจานนี้อยู่ที่ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาท นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่น้ำมันอยู่ในนี้ นี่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 
อืมหนึบ
นี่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  อือหือ
เจ๊มันคือใช่อ่ะ
แนทมันกินของมึงเองอือหือ
เสียดายอ่ะ
กุ้งเนี่ย จะต้องห้ามไปค้างคืนกุ้งต้องกินเลย ยิ่งขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆอยู่กินเลยเพราะว่าอะไร ความเด้งมันจะหายไปหลังจากที่มันเย็นแล้วมัน เนี่ยชูฉี่พริกแกงที่นี่นะเขาตำเขาไม่ได้ปั่นนี่ อืม
อืม
โคตรอร่อยเลยอะ คือมันไม่ใช่แค่ อย่างเราไปร้านซีฟู้ดร้านอื่นๆเนาะ ผัดอะไรออกมาแม่งรสชาติเหมือนกันหมดเลยไอเนี่ยต่างกันทุกจานอร่อย อันนี้คือสตอสตอที่เขาพูดว่าสตอร้านเนี้ย เป็นสตอที่สั่งมาจากพัทลุงคือล็อกต้นเดียวต้นนี้ต้นเดียวทั้งปีไม่เอาต้นอื่นเลย
อื ม เออแต่ความเหม็นเขียวมัน
โอ้โหนี่เขาก็ละเลียด
มันมีน้อยมากอ่ะ
อือหือ รู้ไหมนัท ร้านเนี้ยเขาทำเสร็จเขาบีบมะนาวตามไป
เพราะอะไรอะเจ๊
สุกแล้วค่อยบีบมะนาว ก่อนเสิร์ฟบีบมะนาวลงไป มันจะมีความเหมือนน้ำพริกกะปิคนใต้จริงๆจะทำแบบนี้ มึงยังกล้าพูดคำนี้เดี๋ยวจะให้มึงกินมึงอย่าแสดงมึงอย่าแสดงว่าแค่หน้าตาดีมึงกินให้หมดเลยนะอีแนท นี่ เขาต้องขอกราบขออภัยพี่ๆนะคะหลายๆท่านวันนี้ที่ฉันขออนุญาต
เจ๊อย่าแสดง
พูดไม่เพราะอาพูดกับผู้ใหญ่ ขอประทานโทษนะคะแล้วก็ขออนุญาตพูดไม่เพราะหนึ่งวันเพราะว่าสนิทกับมันมากจริงแล้วสนิทกับมันก็ไม่ควรจะพูดจาอย่างนี้ออกสื่อเนาะแต่ว่าทุกวันนี้เรา อยากไม่อยากตอแหลเพราะปกติตอนทำงานตอแหลตอแหลอันนี้ไม่ได้ทำงานเป็นทำรายการที่ตัวเองชอบไม่อยากตอแหลจริงๆอ่ะดู
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่ยำถั่วพูของเขากลับไม่ใส่กะทิเว้ยปกติเขาใส่กะทิเดี๋ยวไหม
เออใช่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 
แล้วเขาก็ไม่ใส่นี่ด้วยเว้ยพริกเผา
อืม
เออ เขายำแบบใต้นะคนใต้ทำอ่ะเป็นไงมึงเหมือนอะไร อืม อืม
ปกติเราจะเจอที่มันหวานมากกว่านี้แต่นี่มันกำลังดีนะ
เออ ยำอย่างนี้ต้องหวานแต่อันเนี้ยคือไม่เลี่ยนโอ้โหดู
อืม ใจอ่ะ
ใหญ่อะดู
เจ๊
อี
ร้านเขาใจถึงมากเลยนะเนี่ย
นี่นิ้วมึงเล็กหรือว่าปูเขาใหญ่แต่กลัวเพื่อนแย่งปู
เจ๊มีคนมาหา
<laughs> อี เออกินไปเลย อืม อืม
หนูว่าเจ้าของร้านเขาเลือกวัตถุดิบดีเนาะ
อร่อยจริงอ่ะ มากมาก
เขาไม่ได้แบบเอาปูฟีดอะไรอย่างงี้มาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ของเขาดีเนาะ
ดีมากเลยคือมันไซส์ใหญ่แล้วหวาน
อืม
มันเป็นหนึ่งในจานที่อร่อยที่สุดที่เราเคยกิน คนละคำคนละคำอย่างน้อยที่สุด
อืม
คนละคำคนละคุณคนละคำ คนละคำอย่างน้อยที่สุด อืม อืม
ของทะเลเขาดีเนาะเจ๊
จริง
คืองานดีนะเนี่ย
อืม ข้าวผัดเขาแบบไม่อร่อยจริงอ่ะ คือไม่เลี่ยนไม่มันไม่แห้งไปอร่อย
อืม น้ำมันไม่เยิ้มนะเจ๊เนาะ
อ่าอร่อยอร่อยมากข้าวอ่ะ ข้าวโคตรดีเลย ข้าวล้วนเป็นเม็ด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 
เออแปลกอะไม่เละด้วย
แล้วไม่เละ เป็นพริกแกงมาจากภูเก็ตเห็นป่ะร้านเนี่ยเขานำวัตถุดิบแต่ละอย่างมาต่างที่ต่างทางมากคือเขาไม่ล็อกว่าที่ใดที่หนึ่งเห็นไหม
อืม อืม อืม
อืมอันนี้ไปคลุกข้าวแล้วกินกับไข่ดาวหรือไข่เจียวอือหือ
อืม
อันนี้ แซ่บอะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามแม่ยั่วเมืองตอนหน้าเราจะพาไปชิมที่ไหน หรือจะคุยอะไรกับใครยังไงนะก็ขอให้ติดตามกันได้ที่ Jennifer Kim Official นะคะกด Subscribe
สับตะไคร้ สับตะไคร้
ใช่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ